สวัสดีฮักโฮม Channel คือเก่าครับผม หายไปอาทิตย์หนึ่งเนาะหายไปหนึ่งอาทิตย์ที่ผมบ่ได้ลงเนาะเว้นเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะครับบ่ได้ลงคลิปไว้นะครับ ก็มีภารกิจพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลนะครับ ไปอาทิตย์หนึ่งครับแล้วกลับมาปิดร้านไว้ครับปิดร้านไว้ แล้วกลับมา อยู่ร้านแล้วนะครับ เสาร์นี้ก็คิดว่าสิอัปเดต เพื่อนๆจักหน่อยหนึงนะครับว่า มีอย่างแน่นะที่เปลี่ยนไปเนาะ ก็เริ่มต้นจากเดือนตุลาคมนะครับที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมามื้อนี้มันวันที่28 29แล้วกำลังสิจบตุลาคม ช่วงตุลาคมนี่มันสิเป็นเดือนที่แบบ ฝนเริ่มหายไปนะครับ แล้วก็ทางผู้รับเหมาเพิ่นเริ่มเฮ็ดงานแล้ว แล้วก็เพิ่นก็เริ่มสั่งของเยอะแยะเลยครับช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยจะเสียดายครับที่ มีแผนที่สิหยุดปิดร้านนะครับอาทิตย์หนึ่งก็เลยพากันไป ขนาดปิดร้านนี่ทางลูกค้าก็ยังโทรนำนะครับโทรนำให้ไปส่งของนะแทบทุกมื้อนะครับช่วงที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ ช่วงอาทิตย์นี้นะครับหลังจากที่มาถึงแล้วอาทิตย์นี้สิเริ่มเงียบๆแน่เพราะว่า ชาวบ้านน่ะสิเตรียมตัวกำลังสิออกพรรษานะครับออกพรรษาเมื่อวานนี่ก็คือวันศุกร์เนาะแต่วันเสาร์มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่สิเงียบครับ โอ้มีวิวหอมเห็นไหมครับปูนนะครับ พระจันทร์เต็มดวงเนาะมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นอาจสิเต็มดวงแบบเต็มๆนะครับ ก็โอเค มื้อนี้เดี๋ยวมีเรื่องแบ่งปันนิดนึงนะครับก็ มีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมอยากแชร์นะครับอยากแบ่งปันกับเพื่อนๆเนาะที่กำลังเฮ็ดธุรกิจกันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยพอเฮาเฮ็ดงานเนาะบริษัทเนี่ย เฮาเคยได้ยินคำว่า cash flow ครับ cash flow เนาะกระแสเงินสดนะ กระแสเงินสด cash flow เงินในระบบ หยังพวกนี้ครับเฮาสิได้ยินเนาะถึงเฮาบ่ค่อยรู้จักมัน เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานเกี่ยวกับมันนะครับเฮาบ่ได้เฮ็ดงานเกี่ยวกับมันแต่เฮาเคยได้ยินตอนที่เฮาแบบสนใจธุรกิจแล้วเฮาไปเปิด YouTube เฮาก็ฟังจาก ผู้รู้ฟังจากผู้สำเร็จมาก่อนนะครับ แล้วเขาก็เว้าเรื่อง cash flow เขาก็เว้าเรื่องเงินในระบบนะครับ บ่สนใจหมายถึงว่า บ่เข้าใจนะครับบ่เข้าใจว่ามันเป็นจั่งใดครับก็มื้อนี้สิมาแบ่งปันเรื่อง นี่แหละครับเรื่องเงินในระบบเนาะเงินในระบบแล้วก็ cash flow เฮานะครับ ก็ฮักโฮมนี่ประสบ เหตุการณ์ด้วยตัวเองนะครับก็คือ ที่ถ้าแม่นจำผมได้เนาะคลิปก่อนๆหน้าเนี่ยผมสิบอกพวกเฮาว่า ในช่วงที่งานบ่ค่อยมีสิบริหารคนจั่งใดเนาะก็เอาคนไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่นะครับเอาคนไปเฮ็ด ฮั้วแหน่เนาะเราไปเฮ็ดด้านข้างบ้านแหน่ไปต่อห้องน้ำออกมาใหม่เฮ็ดห้องเก็บของเทหน้าบ้านอันนี้ก็ให้ทีมงานเฮ็ดฮั้วอีกฝั่งพู้นนะครับขอโทษทีหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวสิเวียนหัวกันฮั้วฝั่งพู้นผมก็ให้ทีมงานเฮ็ดนะครับ ซึ่ง เฮ็ดเยอะมากนะครับเพราะว่าพอทีมงานมันว่างเยอะช่วงเดือนที่เราบ่ได้ขายนะครับทีมงานว่างเยอะ ก็เลยพากันเฮ็ดแบบเอาของออกจากระบบนะครับแล้วก็ไปเฮ็ดกัน นะครับแล้ว ผลปรากฏว่า ลึกซึ้งเลยครับเข้าใจของคำว่า แคชโฟลว์กับเงินในระบบเลยครับ พอเราเอาของจะออกจากระบบเนี่ย เราคิดว่าเอ๊ะเราบ่ได้เอาเงินออกไปเราเอาเฉพาะของออกไปนะครับเราเอาเฉพาะของออกไปเอาไปเฮ็ด นะครับส่วนเรื่องแรงงานเนี่ยเราเอาทีมงานเราเฮ็ดมันบ่ต้องเสียตังค์อยู่แล้วเพราะว่าเราจ้างเขาอยู่แล้วนะครับเป็น fixed cost อยู่แล้วจ้างรายวันอยู่แล้ว พอเอาของออกไปครับเรามันออกไปเยอะมากค่อนข้างออกเยอะนะครับ ที่นี่ปรากฏว่า เงินสดเราที่มีอยู่เนี่ยเราต้องเอาเงินมาเติมของ โดยที่บ่มีรายได้เข้านะครับ ของในระบบ ออกไปก็คือเงินที่ในระบบเนี่ยนะครับที่ออกไปนำนะครับ เราบังเอิญว่าเราประสบการณ์น้อยครับลืมคำนวณ ครับ ลืมคำนวณว่าเอ๊ะเงินในระบบเราเงินที่เราสิเอาออกไปหรือว่าของที่เราออกไปเนี่ยมันจักบาท เราบ่ได้คำนวณเลยครับก็ต้องการใช้เท่าใดก็ใช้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 ไป ก็เลยเฮ็ดให้ เงินในระบบเนี่ยมันหลุดออกไปเยอะนะครับพอหลุดออกไปเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ เฮ็ดให้เราต้องเติมเงินสด เข้ามานะครับพอเติมเงินสดเข้ามาปุ๊บ เฮ็ดให้ cash เราหายครับเงินสดที่เรามีอยู่เพื่อสำรองเนี่ยหายไป cash flow บ่ได้เราบ่ได้ขายเข้าบ่ได้ขายออกนะครับเงินรับเข้าก็บ่มีเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงฝืดเนาะช่วงบ่ได้ขายของนะครับโอ้ฮักโฮมนี่แบบ ถึงกับแบบ มีปัญหาเลยล่ะครับก็คือหน้าร้านนี่ของขาดคือของหายของบกครับ แล้วก็เงินสดก็น้อยนะครับเงินสดที่สำรองน้อยมากนะครับ สิซื้อของก็ซื้อเขาบ่ได้ นะครับเพราะว่าบ่มีเงิน นะครับแล้วของอยู่หน้าร้านมันก็บ่น่าสนใจเพราะว่าของมันบ่เต็มนะครับอย่างชั้นเหล็กนี่ก็หายของหายไปเยอะนะครับ ก็เลยโอ้ เข้าใจลึกซึ้งเลยครับทีนี้ว่าอ๋ออันนี้เนี่ยที่เขาเอิ้นว่า เงินในระบบแล้วก็ cash flow นะครับมันต่ำทั้งคู่เลยครับเพราะมันต่ำคือพอเงินในระบบมันถูกดึงออกเราเอาเงินสดเราไปอุด เฮ็ดให้ cash มันบ่ flow เพราะว่าเราซื้อออกเราซื้อเข้าเนาะแต่เราบ่ได้ขายออกนะครับให้มันบ่ได้หมุนเวียน เฮ็ดให้เราเงินมันหายนะครับ ที่นี่ ก็ต้องซอยนะครับโชคดีที่ฮักโฮมเนี่ยมีเงินสำรองนะครับมีเงินสำรองอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ ก็เลยดึงมาส่วนหนึ่งเอามาเติมใส่เข้าไปครับถึงเฮ็ดให้ร้านเนี่ยเต็มขึ้นมานะครับเฮ็ดให้ร้านเต็มขึ้นมาได้เพราะจั่งซั้นนี่พลาดอีหลีครับก็ฝากเพื่อนๆครับ ขออนุญาตเตือนเรื่องนี้ไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อผู้ใดเบิ่งคลิปผมแล้วเอ๊ะช่วงว่างๆนี่เอ้ยทีมงานว่างๆบ่ได้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดงานปูนงานนั้นงานนี้แล้วดึงปูนเจ้าของออกไประวังสิประสบปัญหาเหมือนผมครับอาจสิถึงต้องแบบ หยุดชะงักเลยครับแม่นเฮาบ่มีเงินสำรองนะครับหยุดชะงักเลยแหละครับเพราะว่ามันบ่มีเงินซื้อของใหม่เข้าแล้วอะหน้าร้านสิบ่เต็มอาจจะต้องหาวิธีแก้อื่นเช่น ขายของอื่นได้แต่ไปเติมของสำคัญให้หน้าร้านมันดูเต็มดูหยังพวกนี้นะครับอาจจะต้องเป็นจั่งซั้นแหละแล้วผมคิดว่านะครับอันเรื่องของแคชโฟลว์กับเงินในระบบเนี่ยน่าสิเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับของร้านวัสดุก่อสร้างที่คันแม่นพวกเฮาศึกษาเนาะร้านวัสดุก่อสร้างหลายๆร้านที่บูมเฮ็ดแล้วยิ่งใหญ่เลย แต่บางร้านคือเฮ็ดแล้วก็ซบเซานะครับผมมองว่าปัญหาหนึ่งของพวกเขาครับก็คือการเอาเงินออกจากระบบ เอาสิ่งของออกจากระบบนะครับมันก็คือเงินนั่นแหละเอาเงินออกจากระบบแล้วบ่ได้เติมเข้าเราบ่ได้คำนวณให้ดี ว่าเงินที่เอาออกไปนั้นมันเท่าใด มันทดแทนกับ ปริมาณ ร้านที่เรา support ได้บ่นะครับมันก็เลยเฮ็ดให้เกิดปัญหาเรื่องนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเนาะที่อยากฝากเนาะเพื่อนๆนะครับที่เริ่มเฮ็ดธุรกิจแล้วนะครับ แล้วก็ เริ่มเฮ็ดธุรกิจไปแล้วแล้วก็บ่ว่าสิเป็นร้านวัสดุก่อสร้างร้าน ขายของชำร้านขายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออิหยังก็ตามแต่นะครับ ผมคิดว่าการดึงเงินออกจากระบบเนี่ยเราต้อง ตระหนักอย่างถี่ถ้วนก่อนก่อนสิดึงออกนะครับ ว่าเราต้องออกเท่าใดเราชดเชยไปเท่าใดบ่ซั้นประสบปัญหาคือจั่งฮักโฮมแน่นอนนะครับ หรือว่าคันแม่นเรามั่นใจว่าเรามีเงินสำรองบ่เป็นหยังก็ดึงออกไปเท่าใดแล้วเราต้องเติมเข้ามาเท่าใดเนาะโอเค อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งครับแล้วอีกเรื่องหนึ่ง ช่วงนี้นะครับมื้อนี้อย่างที่ผมบอกแหละว่าร้านวัสดุก่อสร้างช่วงนี้ก็ เตรียมตัวออกพรรษานะครับเตรียมตัวออกพรรษาก็สิเงียบ แล้วอีกปัญหาหนึ่งของร้านวัสดุก่อสร้างปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ร้านค้าล่ะผมว่าหลายๆร้านนะครับก็คือ เรื่องเงิน 10,000 บาทเนาะเรื่อง10,000 บาทของรัฐบาลที่กำลังว่าสิให้นะครับ เจอลูกค้าหลายคนครับมาเบิ่งของไว้จดรายการเตรียมพร้อม แต่บ่ได้มาซื้อนะครับจดรายการหยังไว้เตรียมพร้อมแล้วก็บ่ได้ซื้ออยู่ใดเด้อครับคือบ่ได้หมายถึงว่าบ่ซื้อเฮาแต่ไปซื้อหม้องอื่นนะบ่ได้ซื้ออยู่ร้านใดเลย เพราะว่า บอกว่าสิรอเงิน จากรัฐบาล เพราะว่าอิหยังครับเพราะว่าเงินจากรัฐบาลนี่สิใช้ได้เฉพาะในเขตเนาะที่เขาคิดว่านะสิใช้ได้เฉพาะ4 กิโลเมตร หรือบ่ซั้นก็เฉพาะ 10 กิโลเมตร หรือว่าเฉพาะในอำเภอจั่งซี้เขาก็เลยคิดว่า มันเอาไปเที่ยวบ่ได้สมมุติว่าเขาอยากไปเที่ยวเขาก็เลยต้องเก็บเงินสดของเขาอะเก็บไว้เพื่อสิเอาไปเที่ยว แต่เงินของรัฐบาลเอามาซื้อของพวกนี้ร้านวัสดุก่อสร้าง4คนในบ้านก็40,000จั่งซี้ครับเขาก็สิได้เงินจั่งซี้ ก็เลยเฮ็ดให้ เอาตรงๆว่าผมมองว่าเศรษฐกิจในระดับ รากหญ้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นร้านขายของอย่างผมเนี่ยเนาะร้านวัสดุก่อสร้างหรือว่าร้านขายของชำก็สิอาจจะชะลอแต่ของชำนั้นเป็นของจำเป็นคนก็น่าสิใช้อยู่แล้วแต่งานพวกนี้เขาสิชะลอการก่อสร้าง ชะลอการซ่อมแซมนะครับ เพื่อสิรอเงิน นะครับเฮ็ดให้ร้านเฮานี่ก็ประสบปัญหานิดๆนะครับ ก็คือ เท่าที่สอบถามจากลูกค้าเนาะเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นนะ ก็ จั่งใดดีก็จักสิว่าจั่งใดเนาะก็ต้องรอคำตอบของรัฐบาลแล้วให้มันชัดเจนว่าเอ๊ะ สิมามื้อใดเขาสิได้รอหรือบ่รอคันแม่นมันอีกไกลเขาสิได้บ่ต้องรอเขาสิลงทุนเฮ็ดเขาไปก่อนนะครับ ไปจั่งซั้นจั่งซี้หยังจั่งซี้เนาะก็ว่ากันไปเนาะอันนี้เป็นเรื่องสัพเพเหระ น่าสิสองเรื่องนะครับแล้วก็ พอดีมื้อนี้ทีมงานบ่ค่อยมีงานนะครับมื้อนี้เรามื้ออื่นสิหยุดกันเพราะว่ามื้ออื่นออกพรรษาเนาะ ก็เลยเฮ็ดสั้นนะเฮ็ดสั้น สิเฮ็ดสั้นไปใส่พวก สั้นไปใส่พวกไอ้ สกรูพวกน็อตนะครับใส่ถาดแล้วก็ยัดยัดยัดเข้าไป ในนั้นนะครับก็เลยเฮ็ดสั้นได้สั้นหนึ่งพอดีละมื้อนี้เบิดแรงนะครับ เบิดแรงหมายถึงว่าตอนช่วงเย็นนะจนช่วงบ่ายเนี่ย บ่ายหนึ่งก็เฮ็ดได้สั้นหนึ่งพอดีตัดเหล็กตัดหยังใส่เหล็ก3เส้นครับนี่ เก็บเหล็กเก็บหยังเอาไว้เก็บไอ้พวกสกรูเนาะโอเคคลิปนี้บ่น่าโดนนะครับแล้วก็ คิดว่าหลังออกพรรษานี่คันแม่นคนบ่ชะลอเพื่อสิรอรับเงิน10,000นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าสิเริ่มทยอยใส่เงินแล้วล่ะเพราะว่าหลังออกพรรษานี่มันก็สิฤกษ์งามยามดี ของหลายๆหลายๆท้องที่เนาะโดยเฉพาะแถวภาคอีสานนะครับ ในไอ้เข้าพรรษานี่ช่วงเข้าพรรษานี่เขาสิบ่ให้ก่อสร้างเด้บ่ให้ฝังเสานะครับก็ พอออกพรรษาปุ๊บก็สิเริ่มฝังเสากันแล้วนะครับแล้วก็คงสิเริ่มมีงานก่อสร้างดีขึ้นนะครับก็ลองรอเบิ่งจังไสเดี๋ยวผมอัปเดตกันอีกเทื่อนึงเนาะแล้วก็ขอบคุณ FC หลายๆคนเนาะที่ ทักทายเข้ามาแล้วก็เห็นดีใจแทนหลายๆคนแม้ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น กับเพื่อนๆที่กำลังสิเปิดร้านใหม่นะครับอยู่เชียงรายอยู่โคราชอยู่สุโขทัย ชัยนาท อยู่ใต้อยู่ ประจวบหรือเพชรบุรีนี่นะครับเนาะกำลังสิเปิดร้านใหม่แล้วโทรมาหาผมเนาะมาขอข้อมูลนะครับแล้วก็ไลน์มาขอข้อมูลมาขอคำแนะนำบางคนก็บ่ฮู้จักอิหยังเลยบ่มีประสบการณ์แล้วอยากเริ่มผมก็บอกตรงๆว่าผมบ่ฮู้จักหยังผมบ่ได้ เรียนจบโยธาผมบ่ฮู้จักวัสดุก่อสร้างนะครับแต่ผมเข้าใจว่า เข้าใจ เบื้องต้นว่ามันควรที่สิเป็นจั่งใดนะครับก็เริ่มเอาของมาขายแต่ก็แนะนำนิดนึงครับสุดท้ายแล้วเฮาบ่ฮู้จักอิหยังก็จริงเฮาควรที่สิแนะนำลูกค้าได้นะครับว่าสินค้าประเภทนั้นเนี่ย เอาไปใช้เพื่ออิหยังเนาะเอามีสินค้าประเภทใดทดแทนได้แน่เวลาลูกค้าเข้ามาปุ๊บเฮาต้องได้เงินเขาให้ได้นะครับบ่แม่นเข้ามาเสร็จปุ๊บ บ่มีอย่างที่ลูกค้าบอกแล้วบ่แนะนำอย่างอื่นที่มันทดแทนได้ ก็บ่มีประโยชน์นะครับ โอเคละผมว่าคลิปนี้ก็น่าสิประมาณนี้ค่ำๆของวันเสาร์แล้วก็เดี๋ยวผมสิ เฮ็ดค่อยๆทยอยเฮ็ดคลิปเข้ามาเนาะแล้วก็ เพื่อนๆท่านใด ต้องการให้ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหยังก็จังไสก็แชทมาเนาะแนะนำเข้ามาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้มนุษย์เงินเดือนทุกคนนะครับมนุษย์เงินเดือนทุกคนเลยคลิปหน้าอาจสิเฮ็ดเรื่องของ ข้อได้เปรียบกับเสียเปรียบหรือว่าข้อดีข้อด้อยของมนุษย์เงินเดือนกับ พนักงานมนุษย์เงินเดือนกับเจ้าของธุรกิจนะครับ ก็อาจสิเฮ็ดอาจสินั่งรีดรายการมาว่าดีอันไหนดีอันไหนแย่อิหยังกว่ากันเนาะแล้วค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง จังไสคลิปนี้แค่นี้นะครับฮักโฮม Channel คลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับผม